ทัชตะวันศรีป่าน กุนซือของทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดเผยว่าณัฐวุฒิสุขสุ่มกองหน้าฟอร์มแรงที่ยิงประตูที่ สิบสอง ของตัวเองในศึกไทยลีก
ความพ่ายแพ้ของท็อตแนมฮอสเปอร์ต่อดินาโมซาเกร็บด้วยสกอร์สุดช็อกสามศูนย์
ต่อหน้าอากิระนิชิโนะ กุนซือทีมชาติไทย
ในรอบ สิบหกทีมสุดท้ายเลกแรก
ทางเข้าโจมตี ในนัดที่แข้งเทพ
ในศึกยูโรปาลีกนั้น
ถล่มเอาชนะระยอง
ไม่ได้ส่งผลสะเทือนแค่ความเป็นความตาย
เอฟซี ไปสี่หนึ่ง สนามทรูสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ของมูรินโญ่เท่านั้น แต่มันก็ทำให้ความคลุมเครือ
ที่ตอบโจทย์
ในเรื่องอนาคตของแฮร์รี่เคน
และเป็นตัวเลือกที่ดีของทีมชาติไทย
ดาวยิงตัวเก่ง
หากต้องการตัวจบสกอร์
กลับชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย
เพียงแต่ตอนนี้เจ้าตัวยังคงต้องพัฒนายกระดับตัวเองขึ้นไปอีก
แฟนบอลส่วนใหญ่ส่งเสียงโห่ไล่เดอะสเปเชียลวันกันแล้ว
ทั้งเรื่องของการเล่นร่วมทีม
แถมข่าวจากเดลิเมลก็ออกมาในทำนองที่ว่าบอร์ดบริหารของสโมสร
และการเล่นตามแท็กติกที่มีรายละเอียดเยอะๆเรื่องการจบสกอร์หรือการหาพื้นที่
เตรียมจัดการเชือดมูรินโญ่ หากว่าจบฤดูกาลนี้ไม่สามารถพาทีมไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้
เจ้าตัวทำได้ดีมากอยู่แล้ว หากนิชิโนะต้องการกองหน้าตัวจบสกอร์
ในขณะที่พวกเขาก็เริ่มทำใจแล้วว่าแฮร์รี่เคน
ก็ตอบโจทย์ได้
คงจะไม่อยู่กับทีมอย่างแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้ แฮร์รี่เคนออกมาเกริ่นเป็นนัยๆเมื่อปีก่อนว่าเขาอยากสัมผัสถ้วยแชมป์และประสบความสำเร็จเหมือนยอดดาวยิงคนอื่นบ้าง
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยโอกาสที่แข้งไทยในยุโรปอย่างธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและเบนจามินเจมส์เดวิส
คิดดูว่าตัวเองเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาหลายสมัย
จะทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
แต่กลับไม่เคยได้รับเกียรติยศหรือชูถ้วยอะไรกับเขาสักอย่างเลย
นายผาทิต สุภพงศ์
นั่นจึงเป็นที่มา
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ของข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เปิดเผยความเป็นไปได้ของแข้งไทยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่าง
แมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมทั้งสองทีมขาประจำตลาดซื้อขายอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา
ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร เบนจามินเจมส์เดวิส
ซึ่งคำพูดในตอนนั้น
ที่จะติดทีมชาติไทย
อาจเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเป็นการกระตุ้นให้ทีม
ลุยศึกฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองรอบคัดเลือกโซนเอเชียสามนัดสุดท้าย
รีบๆคว้าแชมป์กันเสียที
ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อย่างไรก็ตามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแฮร์รี่เคนก็ไม่เคยเอ่ยถึงอนาคตของตัวเขาเองอีกเลย
หากนิชิโนะต้องการใช้งานผู้เล่นเหล่านี้ สมาคม
และยิ่งสถานการณ์ปัจจุบัน
ก็พร้อมจะประสานงาน
ที่ดูเหมือนว่าสเปอร์จะคว้าแห้วไปกินอีกปี
สโมสรต้นสังกัด ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ความเงียบเหล่านั้นก็ทำให้คิดได้ว่า
เนื่องจากเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์แต่อาจต้องพิจารณา
เขาอาจจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งของตัวเองแล้วก็เป็นได้
ถึงระยะเวลาการกักตัวในการเข้าประเทศ สำหรับเบนเดวิสกองหน้าของฟูแล่มกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้วจึงไม่น่ามีปัญหา
สอดรับกับบทสัมภาษณ์ของโทนี่คาสคาริโน อดีตกองหน้าเชลซีที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
ขณะที่ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
ความเงียบของเคน
เคยมีชื่อเล่นให้กับทีมเยาวชนของฝรั่งเศสแต่ยังไม่เคยติดทีมชาติไทย
มันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมาก เขาเป็นคนที่มีคนให้ความสนใจ
ดังนั้นจึงต้องเป็นความสมัครใจของแข้งรายนี้
คุณกำลังพูดถึงนักเตะที่เป็นฮีโร่ของทีมชาติในฟุตบอลโลกที่ผ่านมา
จะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่
และเป็นผู้เล่นที่พร้อมทำลายทุกสถิติการพังประตูของสโมสร
แต่หากนิชิโนะ ความต้องการจะใช้งาน สมาคมฟุตบอลก็พร้อมจะช่วยประสานงานให้
เขาอาจจะกลายเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูได้สูงสุดตลอดกาลของทีมชาติอังกฤษด้วยก็เป็นได้
ทั้งนี้อากิระนิชิโนะจะหารือกับสมาคมเพื่อกำหนดวันเวลาเก็บตัว
ดังนั้นมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆที่เขาไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
ลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสองรอบคัดเลือกโซนเอเชียอีกครั้ง
เขาไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แม้แต่การให้สัมภาษณ์ในแต่ละครั้ง คาสคาริโนกล่าว การไม่พูดถึงเคนท่ามกลางสถานการณ์อันตึงเครียดของสโมสร
พันตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อาจจะเดาได้หลายทาง หนึ่งเจ้าตัวไม่อยากทำให้ทีมเสียสปิริต
พร้อมด้วยนายชินจิ
สองไม่ต้องการถูกมองว่าทีม
คากะ ประธานบริหาร
กำลังจะถูกทิ้งไปในยามที่กำลังย่ำแย่
แมนยอนคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัด
หรือ สามไม่อยากเสียสมาธิในการเล่น
ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์แกสบี้ ร่วมกันแถลงข่าวการสนับสนุนทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ
จนทำให้ตัวเขาและทีม มีผลงานที่แย่ลงไปกว่าเดิม
ณห้องแถลงข่าวราชมังคลากีฬาสถาน
อย่างไรก็ตาม เราไม่อาจล่วงรู้ความในใจของแฮร์รี่เคนได้ว่าคิดอะไรอยู่ในตอนนี้
เมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคม โดยมีอากิระนิชิโนะ
แต่หากประมวลจากสิ่งที่เคยพูดไว้และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่พร้อมด้วยสารัชอยู่เย็นฐิติพันธ์พ่วงจันทร์
ก็พอเดาได้ว่า เคนกำลังมองเห็นภาพของตัวเองกับสโมสรใหม่ที่ไหนสักแห่งในฤดูกาลหน้า
อดิศรพรหมรัก นักกีฬาทีมชาติไทยร่วมแถลงข่าว
ซึ่งเชื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริง
โดยผลิตภัณฑ์แก๊สบี้
แฟนบอลสเปอร์ก็คงต้องก้มหน้ายอมรับ
จะเข้ามาสนับสนุนฟุตบอลไทยเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
และอวยพรให้เขาได้เป็นแชมป์สมใจอยากเสียที
จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในการแถลงข่าวพลตำรวจเอกดรสมยศกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทย
ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำได้เยี่ยมกับการบุกไปชนะแอสตันวิลล่า
ที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลก
สองศูนย์ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่จะต้องไปเล่นที่สนามกลางณประเทศยูเอ
สเปอร์เพิ่งจะทำให้แฟนๆไก่เดือยทองออกอาการเซ็งสุดๆจากการแพ้ดินาโมซาเกร็บ
อี ระหว่างวันที่สามถึงสิบห้ามิถุนายนนี้ว่า
สามศูนย์
สมาคมพยายามอย่างเต็มที่
ทำให้พลิกตกรอบ
เพื่อที่จะนำฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาจัดที่ประเทศไทย
ยูโรปาลีกด้วยสกอร์รวมสองประตูต่อสาม
ทั้งมองว่าประเทศไทยน่าจะได้เปรียบในเรื่องของการเดินทาง
นั่นทำให้ความหวังที่ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเส้นทางลัดพังพินาศ
และมีความพร้อมสำหรับการจัดการแข่งขัน
อุโก ยอริสกัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงกับบอกว่านี่เป็นความพ่ายแพ้ที่น่าละอายอย่างยิ่ง
แต่ด้วยเหตุผลบางประการ ที่บางประเทศไม่สนับสนุนไทยเนื่องจากกลัวว่าไทยจะได้เปรียบ
หลังจากเกมนัดนั้นมูรินโญ่เปิดใจคุยกับนักเตะประมาณ
ทำให้ เอ เอฟซีเลือก
ยี่สิบนาทีว่าจะเอายังไงกับอนาคต
ภาพ
เขาขอให้สเปอร์
ประมุขลูกหนังไทยกล่าวต่ออีกว่า
รวมใจกันทำสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในซีซั่นนี้ให้ดีที่สุด
อย่างก็ตามด้วยความเป็นมืออาชีพของ
นั่นคือการเอาท็อปโฟร์มาให้ได้
ก็เชื่อว่าจะวางแผนเตรียมตัว
การคว้าแชมป์คาราบาวคัพ แม้ว่าคู่ชิงจะเป็นทีมแกร่งอย่างแมนซิตี้แต่ในวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนี้
อุ่นเครื่องทั้งในและต่างประเทศมา และก็มั่นใจในตัวนิชิโนะ ว่าถึงจะเป็นการแข่งขันที่ยูเออี
สเปอร์ต้องชนะเท่านั้นเพื่อกลายเป็นแชมป์แรกนับตั้งแต่ปี
แต่ก็จะพาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบต่อไปได้
สองพันแปด และเผื่อไม่มีใครสังเกตเห็น
นอกจากนี้สมาคมเอง
สเปอร์กลับมาเล่นดีในลีกแล้ว
ก็จะดำเนินการ
ห้านัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึงสี่
กับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อขอให้นักกีฬาได้ฉีดวัคซีนก่อนเดินทางไปแข่งขันกรณีพิเศษ
มีแพ้อาร์เซนอลทีมเดียว ทั้งที่ก่อนหน้านั้นสิบห้าเกม สเปอร์ชนะได้แค่สี่ครั้ง
ด้านนักกีฬานิชิโนะกล่าวว่า
ก็จะทำให้พวกเขาขยับขึ้นรั้งอันดับหก
ตอนนี้ความได้เปรียบจากที่มีเกมในบ้านสองนัดหายไป
โดยตามหลังอันดับ สี่อย่างเชลซีแค่สามแต้ม
ถือว่าไม่ใช่ผลดีกับไทยสักเท่าไหร่
อันดับคะแนนหลังจบเกมเมื่อวันอาทิตย์ก็คืออันดับ
ขัน
หนึ่งแมนซิตี้สามสิบนัดเจ็ดสิบเอ็ดแต้ม
ในช่วงที่ ลีกได้จบลงไปแล้ว แต่ละสโมสรมีเวลาพักไม่เท่ากัน
อันดับสองแมนยูไนเต็ด ยี่สิบเก้านัดห้าสิบเจ็ด แต้ม
นั้นต้องพิจารณาเรื่องความฟิตของนักเตะรวมถึงแผนงานของสโมสรก่อนจะเรียกนักเตะกลับมาอีกครั้ง นิชิโนะกล่าวต่ออีกว่าตอน